5 ซุปตาร์อวดรูปติดบัตรสุดปัง ถ่ายยังไงก็ดูดี ขึ้นชื่อว่าเป็นรูปติดบัตร ก็ถือว่าชาวเน็ตหลายคน ต่างไม่อยากให้คนอื่นเห็นอย่างแน่นอน เพราะเรียกได้ว่าเป็นการถ่ายภาพปราบเซียนให้ดูดีนั้น ยากเลยทีเดียว แต่คงไม่ใช่กับเหล่าซุปตาร์ที่ทางจามโซเชียลกำลังจะกล่าวถึงอย่างแน่นอนเลยครับ เพราะพวกเขาเหล่านี้ต่างเป็นบุคคลที่เคยเปิดเผยรูปติดบัตรของตัวเอง แต่ออร่าความสวยความหล่อความเป๊ะ ก็ไม่ต่างจากรูปทั่วไปเลยทีเดียว ดังนั้นจามโซเชียลจะมาเปิดเผยอันดับ 5 ซุปตาร์อวดรูปติดบัตรสุดปัง ถ่ายยังไงก็ดูดี จะมีซุปตาร์คนไหนบ้าง มาดูกันเลยครับ คนแรก ใหม่ดาวิกา ยืนหนึ่งเรื่องความสวยอย่างแท้จริงเลยเลยครับสำหรับซุปตาร์สาวชื่อดังอย่างใหม่ดาวิกา แน่นอนว่าสาวใหม่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยปังอยู่แล้วโพสรูปแต่ละครั้งลง Instagram ก็เรียกเสียงฮือฮาจากชาวเน็ตอยู่เสมอ พอล่าสุดที่สาวใหม่ โพสต์รูปติดบัตรในชุดครุย หลังจบปริญญาโทอย่างเป็นทางการ ก็ยังกวาดคำชมเรื่องความสวยเสมออยู่ดี คนที่ 2 คิมเบอร์รี่ สำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ ก็สุดปังไม่แพ้ใครเช่นกัน โดยเมื่อปี 2561 ที่ผ่านมา เธอก็ได้โพสต์รูปภาพติดบัตรในชุดครุย หลังจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง SCA นั่นเอง แน่นอนว่าแม้จะไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องอะไรมากมาย แต่งหน้าเบาๆ กับผมยาวปล่อยตรง ก็ยังดูดีเหมือนเดิมเลยทีเดียวล่ะครับ คนที่ 3 เต้ยจรินพร ถ้าไม่สวยปังก็คงไม่ใช่นางเอกสาวเต้ยจรินพรอย่างแน่นอนแหละครับ โดยความสวยของสาวเต้ยก็โดดเด่นมาตั้งแต่สมัยเป็นเน็ตไอดอลวัยเรียนแล้วทำให้เมื่อโตมาก็ยิ่งเปล่งประกายขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นกับรูปติดบัตรพื้นหลังสีขาว ก็ไม่สามารถทำอะไรสาวเต้ยได้เลย ยังคงสวยเป๊ะลุกละมุน ไม่มีที่ติ โดนใจชาวเน็ตอย่างแน่นอน คนที่ 4 นายณภัทรมาถึงคิวของพระเอกหนุ่มขวัญใจสาวๆอย่างนายณภัทรกันบ้างนะครับ แน่นอนว่าความหล่อของหนุ่มนายนั้นก็ยืนหนึ่งไม่แพ้ใคร จนทำให้สาวๆหลายคนตกหลุมรักไปแล้วมากมายเลยเลยครับ ซึ่งความหล่อนี้แม้จะอยู่ในรูปติดบัตรใส่ชุดครุย ก็ยังดูดีไม่เปลี่ยน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสาวๆถึงอยากติดต่อเป็นลูกสะใภ้แม่หมูกันจัง คนที่ 5 ทอยปฐมพงศ์ สำหรับพระเอกหนุ่มทอยปฐมพงศ์ก็ขึ้นชื่อเรื่องความหล่อไม่แพ้ใครเช่นกันเลยครับ โดยเมื่อปี 2561 เจ้าตัวก็ได้โพสต์รูปติดบัตรกับชุดครุย หลังจบการศึกษาที่ม.รังสิต แน่นอนว่าก็ยังหล่ออยู่ดี ไม่ต่างจากรูปทั่วไป เรียกได้ว่าไม่มีอะไรมาทำลายความหล่อของหนุ่มทอยได้เลยอย่างแท้จริงเลยครับ สมกับเป็นพระเอกหนุ่มที่สาวๆกรี๊ดกราดไม่ใช่น้อย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ